สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกันนะคะกับรายการแม่ครัวหัววิทย์ by ครูชมบีค่ะเราออกอากาศในรูปแบบใหม่นะคะผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ออนไลฟ์ ดอท RMUTP ดอท เอ ซี ดอท ที เอช แล้วก็ผ่านทาง Facebook นะคะ RMUTP Live แล้วก็ยังมีการออกอากาศนะคะผ่านเสียงตามสายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเป็นประจำไปพร้อมกันนี้ด้วยค่ะ แล้วก็เป็นประจำนะคะแม่ครัวหัววิทย์มีเรื่องราวสาระทางวิทยาศาสตร์อาหาร และก็โภชนาการนะคะรวมถึงสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะคะที่มีความเกี่ยวข้องกันเนี่ยมาฝากคุณผู้ฟังนะคะเป็นประจำในรายการค่ะ ในช่วงแรกนะคะจะเป็นช่วงกระจ่างวิทยาศาสตร์ ในสัปดาห์นี้นะคะเราก็จะขึ้นธีมเกี่ยวกับหนังอ่าหนังอันนี้นี่คือหนังภาพยนตร์นะคะไม่ใช่หนังในส่วนเหมือนหนังไก่หรือหนังหมูอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นหนังหรือภาพยนตร์นะคะหนังหลายๆเรื่องนะคะมีเนื้อเรื่องหลักนะคะเกี่ยวกับอาหาร ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจแตกต่างกันไปนะคะอย่างตอนแรกนะคะที่แม่ครัววิทย์นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้เนี่ยเป็นหนังที่มีเรื่องหลักเกี่ยวกับอาหาร หนังเรื่องนั้นก็คือเรื่อง CHEF ค่ะแล้วก็ช่วงที่สองนะคะช่วงเปิดครัวหัววิทย์ในสัปดาห์นี้นะคะจะเปิดครัวเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็ต้องติดตามกันนะคะว่ามีความเกี่ยวข้องยังไงกับหนังเรื่อง CHEF ค่ะสำหรับหนังเรื่อง CHEF นะคะแค่ฟังชื่อก็พอจะนึกภาพออกแล้วนะคะว่าต้องเกี่ยวกับอาหารแน่ๆนะคะเพราะคือ CHEF เนี่ยก็คือคนทำอาหารนะคะอาจจะเป็นพ่อครัวนะคะหรือว่าแม่ครัวนะคะที่มีหน้าที่หลักในการปรุงอาหารมาให้พวกเราทานนั่นเอง ในการทำอาหารนะคะก็จะมีธุรกิจต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเกษตรกรนะคะที่ทำหน้าที่ในการเพาะปลูกนะคะหรือว่าเลี้ยงปศุสัตว์นะคะเพื่อที่จะหาวัตถุดิบเนี่ยมาให้นะคะในตามลำดับห่วงโซ่อาหาร หรือจะเป็นธุรกิจนะคะเกี่ยวกับการปรุงอาหาร ธุรกิจเกี่ยวกับการ Delivery นะคะก็มีความเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะคะแล้วยิ่งเป็นยุคสมัยนี้เนี่ยการได้มาซึ่งอาหารนะคะการแปรรูปแล้วก็การขนส่งเพื่อให้ผู้บริโภคได้รับเนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบมากขึ้นแต่ก่อนเราก็จะได้ยินคำว่า from farm to table นะคะก็คือเหมือนเริ่มมาจากวัตถุดิบในฟาร์มเลยนะคะไปในทุกกระบวนการนะคะแล้วก็ได้ออกมา to table ก็คือสำหรับในการเสิร์ฟไว้บนโต๊ะอาหารนะคะเพื่อผู้บริโภคเนี่ยได้บริโภคอาหารที่ดี ในส่วนของหนังก็เหมือนกันนะคะ หนังเรื่องเชฟเนี่ยนะคะ จะมีธุรกิจอาหารรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่สมัยนี้เนี่ย หลายๆคนก็คงจะรู้จักกันดี นั่นก็คือธุรกิจที่เราเรียกกันว่า ฟู้ดทรัค ฟู้ดทรัค นะคะ ก็จะเป็นธุรกิจหนึ่งนะคะ ที่มีความเกี่ยวข้องกันกับอาหาร เป็นธุรกิจที่ฮิตมากทั่วโลก ถ้าเปรียบกับบ้านเรานะคะ ก็อารมณ์ประมาณรถเข็นข้างทางนะคะ แต่ที่ต่างประเทศอย่างอเมริกาเนี่ยเขาจะจริงจังมากกว่า คือรถที่เป็นฟู้ดทรัคเนี่ยนะคะ ต้องมีการจดทะเบียนรถ ต้องแจ้งว่าจะขายอะไร คนขายนะคะ หรือคนขับก็ต้องมีใบอนุญาต จะไปจอดขายที่ไหนก็ต้องดูด้วยว่าอยู่ในโซนที่จอดขายได้หรือไม่ รวมถึงต้องตรวจเช็คสภาพรถนะคะ ทั้งความปลอดภัย และที่สำคัญเรื่องของไฮยีนนะคะ ก็คือความสะอาดเนี่ยในการประกอบอาหารบนรถ ก็จะต้องได้รับใบอนุญาตเช่นเดียวกัน ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ต่อใบอนุญาตให้ในการทำธุรกิจฟู้ดทรัคนี้นะคะ ในส่วนของหนังนะคะ เรื่องเชฟเนี่ยเป็นหนังตลกปนดราม่านะคะ เป็นเรื่องราวของเอ่อคาร์ล คาสเปอร์นะคะ คาร์ลเนี่ยเขาเป็นเชฟคนหนึ่งที่มีพรสวรรค์แล้วก็มั่นใจในฝีมือการทำอาหารของตนเองมากๆนะคะ เป็นหัวหน้าเชฟที่ภัตตาคารที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง เขารักการทำอาหารมากแล้วก็ทำมานาน แต่การทำอาหารของเขาเนี่ยจะอยู่ใต้คำสั่งของเจ้าของร้าน และก็เมนูนะคะที่เขาปรุงออกมาเนี่ยเขาไม่สามารถปรุงตามใจตัวเองได้นะคะ เขาก็จะต้องทำตามลิสต์นะคะที่เจ้าของร้านเนี่ยจัดไว้ให้ เรื่องก็เลยเกิดเหตุนะคะ เพราะว่ามีวันหนึ่งเนี่ยมีเหตุการณ์พลิกผัน เมื่อมีนักวิจารณ์อาหารนะคะเข้ามาชิมอาหารในร้าน แล้วก็กลับไปเขียนรีวิวอาหารของเชฟคาร์ลเนี่ยนะคะซึ่งบทความเนื้อความของเอ่อการเขียนวิจารณ์เนี่ยนักวิจารณ์อาหารท่านนี้นะคะ เป็นนักวิจารณ์ฝีปากกล้า ที่เขาจะวิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาตามความคิดเห็นของเขานะคะ ดังนั้นค่ะ เขาก็เลยเอ่อเขียนวิจารณ์แบบสับของเชฟคาร์ลเนี่ยเละเลยนะคะ เละเละเป็น เป็นหมูสับเลยก็ว่าได้นะคะ จนกลายเป็นไวรัลนะคะ ข้อถกเถียงกันบนโลกออนไลน์เมื่อเกิดเหตุเช่นนี้ขึ้นนะคะ คาร์ลเขาก็เลยรู้สึกเหมือนเอ่อมีสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยเกิดความเปลี่ยนแปลงไป เขารู้สึกเสีย เอ่อ เหมือนเสีย เสีย เสียความมั่นใจนะคะ ในการทำอาหาร แล้วก็หลากหลายเหตุการณ์นะคะ ที่ประกอบกันจากการที่ เอ่อ นักวิจารณ์เนี่ยเขียนบทความวิจารณ์อาหารของเขาลงไปเนี่ย ทำให้เขาเนี่ยเกิดประสบปัญหากับหน้าที่การงานอาชีพเชฟของเขา ดังนั้นค่ะ เมื่อความอดทนของคาร์ลนะคะ สิ้นสุดลง ทุกอย่างที่เขาเคยทำหน้าที่เป็นเชฟในภัตตาคารนี้ เขาก็เลยเลือกที่จะทิ้งทุกอย่าง แล้วก็ลาออกจากการเป็นเชฟที่ภัตตาคารนั้นไป อ่า หนังเริ่มสนุกขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ในเนื้อเรื่องหลักนะคะ ก็จะมีความเกี่ยวข้องกับอาหาร โดยที่คาร์ลเนี่ยเขาเอ่อเป็นคนที่ทำอาหารเก่งนะคะ แล้วก็มีอิสระในการคิดที่จะทำเมนูอาหารอย่างที่เขาอยากจะทำแล้วก็ตั้งใจทำให้ออกมาดี ดังนั้นนะคะ เมื่อเชฟที่มีบุคลิกลักษณะแบบนี้เนี่ยต้องมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะคะ กับในเรื่องของการทำอาหาร ก็น่าจะเป็นเรื่องที่คนดูอย่างเรานะคะ เอาใจช่วยนะคะว่า เอ๊ะ แล้วเชฟท่านนี้เนี่ย เขาจะไปต่ออย่างไร จากนั้นนะคะ เมื่อเชฟเนี่ย เขาได้ลาออกจากภัตตาคารอาหารนั้นไปแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ฟัง เชฟเนี่ยก็มาเจอเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของตัวเขาเองกับลูกชายนะคะ ที่อาจจะ เอ่อ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์พ่อลูกนะคะ เอ่อ ลูกก็อาจจะอยู่ในวัยที่มีความคิดเป็นของตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่จะต้องมีความไม่เข้าใจกันอยู่นะคะ แต่ก็ยังดีนะคะ ที่มีอดีตภรรยาของเชฟคาวเนี่ยนะคะ ได้เข้ามาช่วยเหลือให้คาวส์เนี่ยนะคะ ได้มาเป็นเจ้าของธุรกิจอาหาร แต่ไม่ใช่เป็นร้านอาหารนะคะ หรือว่าเป็นแบบ เอ่อ เป็นการไปสมัครงานในที่อื่นๆนะคะ แต่เขาได้มาเป็นเจ้าของฟู้ดทรัคที่เป็นของของเขาเอง ซึ่งหนังเรื่องนี้นะคะ ก็ดึงธุรกิจอาหารนะคะ รูปแบบใหม่นะคะ ที่เรียกกันว่าฟู้ดทรัคเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วเมื่อมีฟู้ดทรัคแล้วเนี่ยก็จะต้องมีเมนูอาหารใช่ไหมคะคุณผู้ฟังที่เป็นจุดเด่นของฟู้ดทรัคของเชฟคาวนั้น จากการที่เชฟคาวนะคะ เขามีแรงบันดาลใจแล้วก็ความลุ่มหลงในการทำอาหาร ก็ทำให้ เอ่อ คาวนะคะ มีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้ง หนังเนี่ยก็จะนำเสนอเรื่องราวการทำอาหารของคาวนะคะ ที่กลับมามีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้น มีการคิดค้นนะคะ เมนูที่จะเป็น signature dish ของร้านนะคะ signature dish อันนี้ก็อาจจะไม่ได้ดูหรูหราไฮโซนักนะคะ เพราะว่าเป็น food truck นะคะ ก็อาจจะต้องการความเอ่อเร่งด่วนชัดเจนนะคะ มีเอ่อราคาแล้วก็รูปแบบเนี่ยที่คนทั่วไปเนี่ยจับถึงได้ง่ายนะคะ ซึ่งเขาก็นะคะเลือกนะคะที่จะทำอาหารแบบที่เป็นลักษณะที่เราเรียกกันว่าเป็นแซนด์วิช อ่า เอ๊ะ และแซนด์วิชของเชฟคาวนี่ก็เป็นยังไงใช่ไหมคะ จะเป็นยังไงนะคะ แม่ครัววิทย์ก็มีมาฝากกัน แต่คงต้องเดี๋ยวพักสักครู่นะคะ แล้วก็กลับมาติดตามกันในช่วงที่สองของรายการค่ะ ก็ขอต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการแม่ครัวหัววิทย์ by ครูชมบีนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเปิดครัวหัววิทย์กันค่ะ และก็ในสัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นธีมเรื่องของหนังที่มีเนื้อเรื่องหลักเกี่ยวกับอาหาร และเราก็เปิดประเดิมนะคะ ตอนแรกของธีมนี้เลยด้วยหนังเรื่อง CHEF นั่นเองค่ะ อย่างที่เราได้พูดกันไปในช่วงแรกของรายการนะคะ ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมีธุรกิจอาหารหนึ่งเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นก็คือธุรกิจฟู้ดทรัคนะคะ หรือ อ่า รถนะคะที่ เร่ขายอาหารแต่ไม่ได้เร่ไปตามทางตลอดทาง เขาจะมีจุด นะคะที่จอดพักรถแล้วก็ทำการประกอบอาหารแล้วก็ขายนะจุดนั้นเป็นประจำ อาจจะมีการเคลื่อนย้ายบ้างนะคะ หรือมีการ เอ่อ นัดนะคะเพื่อที่จะไปตามแหล่งต่างๆในวันเวลาต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะ มี เอ่อ รูปแบบของธุรกิจอาหารแบบนี้ และหนึ่งในนั้นนะคะก็คือจะต้องมี signature นะคะ signature dish ของ food truck นะคะ ในเนื้อเรื่อง CHEF เนี่ย signature dish นะคะของเขาเนี่ยก็คือ เอ่อ Cubanos Sandwich หรือ Cuban Sandwich แซนด์วิชที่เป็นเมนูเอกของเรื่องนี้นะคะ เรื่อง CHEF เนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากรัฐฟลอริดา แต่ที่เรียกกันว่า Cuban Sandwich เนี่ยนะคะ หรือที่เป็นแซนด์วิชสไตล์คิวบานะคะ หรือแซนด์วิชของคนคิวบาเนี่ย เพราะทางแถบฟลอริดานะคะ และชายหาดไมอามี่เนี่ย เขาเป็นพรมแดนที่มีพลเมืองหลากหลายเชื้อชาติ ประชากรส่วนหนึ่งนะคะ เป็นชาวคิวบาที่อพยพมา ก็มีทั้งถูกกฎหมายแล้วก็ผิดกฎหมายนะคะ สำหรับคนที่มาแบบผิดกฎหมาย บางทีก็ไม่ได้มาตัวเปล่า ก็จะมีการนำยาเสพติดนะคะ หรืออะไรก็ตามเนี่ยข้ามพรมแดนมาด้วย ก็เลยกลายเป็นบริเวณที่มีการ เอ่อ พูดถึงนะคะ หรืออาจจะมีการลักลอบขนยาเสพติดเนี่ยมาอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียว ดังนั้นนะคะ เมื่อมีประชากรอยู่เยอะนะคะ มี เอ่อ เรื่องของการ พบปะผู้คนเยอะๆเข้า อาหารนะคะ ก็มีความหลากหลายเช่นเดียวกันตาม เอ่อ ผู้คนที่มีความหลากหลายเชื้อชาติ Cuban Sandwich นะคะ ก็แรกเริ่มเนี่ยเป็นของที่ทำกินง่ายๆ ขึ้นชื่อว่าแซนด์วิชนะคะ เราก็ต้องนึกถึงขนมปังใช่ไหมคะ ขนมปัง แล้วก็มีการประกอบด้วยส่วนที่เป็นโปรตีน ก็คืออาจจะเป็นเนื้อสัตว์นะคะ หรือจะเป็นแฮม หรือจะเป็นไส้กรอกนะคะ ขอให้เป็นในส่วนของโปรตีน พร้อมกับในส่วนของปรุงรสนะคะ ก็ถ้าเป็นต่างประเทศก็นิยมทานชีสนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของมี การเพิ่มรสเปรี้ยวนะคะอาจจะเป็นแตงกวาดอง พิกเกิลนะคะหรือว่าเป็นมะกอกดองนะคะแล้วก็อาจจะมีในส่วนของผักสดนะคะมะเขือเทศอ่าเป็นหลักนะคะแล้วก็มีในส่วนของคาร์โบไฮเดรตก็คือขนมปังนั่นเอง ก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะ แต่หลักๆแล้วก็คือการนำขนมปังนะคะแล้วก็แฮมชีสเนี่ยมาประกบแล้วก็นำไปย่างบนเตาให้เกิดความ grill นะคะกรอบๆหอมๆของขนมปังและส่วนผสมชีสละลายเยิ้มๆนะคะนี่แค่ฟังก็หิวแล้วใช่ไหมคุณผู้ฟัง ก็จะเป็นเมนูที่ถือว่าเป็นเมนูที่เป็นที่นิยมกันในแถบนั้นเลยทีเดียวคือ Cuban Sandwich ในหนังเรื่อง Chef ก็เหมือนกันนะคะ Cuban Sandwich เนี่ยเป็น signature dish ของเชฟคาร์ลนะคะอ่ะเมื่อเชฟคาร์ลเนี่ยมาเปิดร้านอาหารแล้วนะคะที่เป็นรูปแบบ food truck เชฟคาร์ลก็ต้องพัฒนานะคะขนมปังตัวนี้เนี่ยหรือแซนด์วิชตัวนี้นะคะให้ติดอกติดใจนะคะชีสละลายนะคะมีขนมปังหนึบๆหนับๆกรอบๆนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังคิดว่าเชฟจะทำออกมาในรูปแบบไหนคะ อ่าก็ต้องมีความอร่อยนะคะถูกปากหลายๆคนอยู่แล้วที่ได้ทาน แต่รูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงนะคุณผู้ฟังต้องลองติดตามนะคะ search เข้าไปดูนะคะหนังเรื่อง Chef นะคะคิดว่าเป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าเนื้อเรื่องหลักของเขาเนี่ยเป็นเส้นเรื่องที่เกี่ยวกับ อาหารนั่นเองนะคะแต่ก็มีเรื่องของความ เป็นอยู่ในสังคมนะคะการใช้ชีวิตการแก้ไขสถานการณ์นะคะการสู้ชีวิตนะคะจนประสบความสำเร็จขึ้นมา หนังเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงที่แม่ครัววิทย์อยากจะฝากคุณผู้ฟังไว้ส่วนอีกสิ่งนึงที่เรากำลังพูดกันอยู่นะคะนั่นก็คือตัวแซนด์วิชนะคะแซนด์วิชนี้เนี่ยแม่ครัวหัววิทย์ให้ข้อมูลคุณผู้ฟังอีกนิดนึง ตัวแซนด์วิชนี่นะคะ เขาเชื่อกันว่าเป็นอาหารกลางวันสำหรับคนงานนะคะไม่ว่าจะเป็นคนงานในแถบนั้นของคิวบานะคะหรือว่า คนส่วนใหญ่นะคะ โดยเฉพาะใน ตัวเมืองนะคะก็เลยชื่อว่าเป็น Cuban sandwich นั่นเองแต่เมื่อนะคะมาอยู่ในต่างประเทศนะอย่างมาอยู่แถวฟลอริดานะคะก็มีการพัฒนาให้มีความหลากหลายแล้วก็ถูกปากคน ในแถบนั้นๆมากยิ่งขึ้นนะคะอย่างเช่นเหมือนอย่างเราเนี่ยอาจจะชอบทานแหนมเนืองใช่ไหมคะเราอาจจะทานแหนมเนืองในกรุงเทพนะคะแล้วเรารู้สึกว่ารสชาติอีกแบบนึงเมื่อเราไปทานแหนมเนืองนะคะที่ แถวทางแหนมเนืองนี่เป็นอาหารของคนเวียดนามใช่ไหมคะชาวเวียดนามถ้าเราไปทานแหนมเนืองที่ประเทศเวียดนามเนี่ยคนเวียดนามทำเราก็อาจจะรู้สึกถึงรสชาติที่อาจจะไม่เหมือนกันกับรสชาติที่เราทานอยู่เป็นประจำอันนี้ก็เป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะคะให้เข้ากับ ความต้องการนะคะ ความถูกปากนะคะ ของคนแต่ละพื้นที่ที่อาหารเหล่านั้นเนี่ย ได้ไป มีการแพร่หลายอยู่นะคะ มีการปรับเปลี่ยนให้ถูกปากมากขึ้นนะคะ อันนี้เนี่ย ก็เป็นการปรับตัวที่น่าทึ่งนะคะ ของอาหารต่างๆที่สามารถปรับตัวเองได้นะคะ ทั้งที่เป็นสิ่งไม่ได้มีชีวิตด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าคนเราเนี่ยแหละช่วยให้อาหารต่างๆเหล่านี้เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็ให้เป็นที่ต้องการนะคะ ของคนทั่วโลกเนี่ยได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ หนังเรื่องนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าจุดเด่นเนี่ยเขาอยู่ที่ เอ่อ Signature Dish นั่นก็คือตัว Cuban Sandwich วันนี้ค่ะ ช่วงเปิดครัวหัววิทย์ก็เลยมีวิธีการทำ Cuban Sandwich มาฝากกันนะคะ หลังจากที่เราเกริ่นพูดถึงเรื่องนี้นะคะ มากันได้ เอ่อ จนพอจะ เข้าใจนะคะ ในตัวเนื้อเรื่องหลักของเขาแล้วเนี่ย ที่เหลือก็ต้องไปติดตามดูกันนะคะ คุณผู้ฟังลองไป search ดูนะคะ เรื่อง CHEF อ่ะ เรามาดูวิธีการทำ Cuban Sandwich วิธีการทำง่ายๆนะคะ ก็เตรียมอุปกรณ์นะคะ จะเป็นขนมปังนะคะ จะใช้เป็นแบบโฮลวีต หรือจะเป็นแบบแผ่นขัดสีขาวแล้วก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบ อาจจะมีการตัดขอบนะคะ ออกหรือว่าจะไม่ตัดก็ได้ ใช้ประมาณ สี่ แผ่น ก็ต้องใช้เป็นแผ่นแบบคู่นะคะ เพราะว่าต้องมีการประกบเข้าด้วยกัน แล้วก็เราอยากจะใส่ในส่วนของชั้นโปรตีนเป็นอะไร จะใช้หมูหมักเอาไปย่างไหม เอาไปกริลไหม หรือจะใช้เป็นแฮมนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้ ชีสค่ะ ใช้ชีสมอสซาเรลล่านะคะ ก็จะยืดๆหน่อยนะคะ ประมาณ ห้าสิบ กรัม แล้วก็ปรุงรสชาตินะคะ ด้วยแตงกวาดองดีไหมคะ อ่า ใส่ไป จะมีมัสตาร์ด อ่า มัสตาร์ดใช้ประมาณสัก สองช้อนโต๊ะ ซอสมะเขือเทศนะคะ หรือจะใช้เป็นมะเขือเทศหั่นเป็นชิ้นๆก็ได้นะคะ แล้วก็เม็ดพริกไทยดำบดนะคะ ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง ออริกาโน่นะคะ สองช้อนโต๊ะ ยี่หร่า สองช้อนโต๊ะ เกลือ หนึ่งช้อนชา กระเทียมนะคะ สามสิบห้า กรัม น้ำมะนาว สองร้อย มิลลิลิตร น้ำส้มคั้น สองร้อย มิลลิลิตร หมูสันคอ หนึ่งกิโลกรัม Cuban Sandwich ในวันนี้นะคะ จะเป็น Cuban Sandwich ที่เรานำหมูเนี่ยมาหมักค่ะ แล้วก็จะเอามาใส่ใน แซนด์วิชของเรา วิธีการทำนะคุณผู้ฟังก็ทำการโขลกเครื่องปรุงเลยค่ะ โขลกกระเทียมพริกไทยนะคะ ให้เข้ากันนะคะ แล้วก็นำมาหมักกับหมูนะคะ หมูที่เราเตรียมไว้เนี่ยใช้หมูสันคอ หนึ่งกิโลกรัม หมักเสร็จเนี่ยแล้วก็ ก็คือการหมักให้น้ำน้ำที่เราปรุงขึ้นมานะคะ ซึมเข้าไปในเนื้อหมูนะคะ ก็จะหมักเป็นระยะเวลา ถ้าเราหมักในตู้เย็นนะคะก็ปิดให้มิดชิดแล้วก็หมักไว้เป็นเวลาหนึ่งคืนถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะให้ซึมเข้าเนื้อกันไปเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อเราจะนำหมูมาใช้นะคะก็เปิดเตาอบรอไว้เลยนะคะที่หนึ่งร้อยหกสิบองศาเซลเซียส แล้วก็นำเนื้อหมูนะคะใส่เข้าไปอบนะคะ อบจนให้หมูเนี่ยเปื่อยแล้วก็หอมนะคะมีความเอ่อเกรียมกรอบนิดๆนะคะ แล้วก็สีที่ได้นะคะสามารถจะบ่งบอกถึงความสุกของเนื้อหมูได้แต่ทางที่ดีนะคะเราควรจะต้อง เอ่อหั่นหมูชิ้นเนี่ยให้สม่ำเสมอเท่ากันระยะเวลาในการอบเนี่ยจะทำให้หมูของเราเนี่ยสุกได้เท่าๆกันนั่นเอง เมื่อเราอบเสร็จนะคะจนหมูเราเปื่อยดีแล้วนะคะเราจะใช้อบใช้กิวหรือว่าใช้ย่างก็ได้นะคะแล้วแต่ความชอบนะคะ เราก็จะใช้ส้อมนะคะและที่คีบนะคะฉีกเนื้อหมูออกเป็นชิ้นๆแล้วก็พักเอาไว้อ่ารอให้เครื่องปรุงเนี่ยฉ่ำน้ำเข้ามานะคะซึมให้ทั่วถึงชิ้นของเนื้อหมู จากนั้นเราหันไปทำตัวแซนด์วิชค่ะ เราเอาแซนด์วิชนะคะมาทามัสตาร์ดบนขนมปังหนึ่งแผ่น ซอสมะเขือเทศนะคะแล้วก็เอาชีสวางนะคะทำซ้ำไปอย่างนี้นะคะหนึ่งชิ้นเสร็จแล้วเป็นคู่แปะปุ๊บ เราก็ ทำการประกบส่วนหมูเข้ามาใส่แล้วก็เอาขนมปังโปะ แปะ ลักษณะจะคล้ายๆกับเหมือนแฮมเบอร์เกอร์อย่างเงี้ยนะคะอ่าเมื่อเราได้แล้วเรียบร้อยปุ๊บนำแซนด์วิชของเราที่ได้ค่ะอย่าเพิ่งทานนะคะมันอาจจะหอมอร่อยน่าทานมากเลยแต่อย่าเพิ่งทานก็อดใจไว้ก่อนเรายังมีอีกหนึ่ง step นะคะที่ทำให้อาหารเราอร่อยกว่านี้นั่นก็คือเอาแซนด์วิชของเราเนี่ยไปย่างในกระทะ ย่างให้ขนมปังข้างนอกกรอบและชีสก็ละลายนะคะเนยจะช่วยทำให้ขนมปังเนี่ยเรากรอบด้านนอกกรอบด้านในนุ่มเหนียวแถมมีเนื้อหมูหอมๆนะคะที่เราหมักเป็นระยะเวลาหนึ่งคืนมีความเปรี้ยวความหวานนะคะเพิ่มเติมเข้ามา คิวบานแซนด์วิชนี้เนี่ยก็ไม่แปลกใจเลยที่จะเข้าไปอยู่ในใจหลายๆคนที่ได้ลองทานคุณผู้ฟังลองทำทานดูนะคะในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะว่าคิวบานแซนด์วิชเนี่ย ของคุณผู้ฟังเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็ลองพัฒนาสูตรดูนะคะอาจจะเป็นอีกหนึ่งสูตรนะคะที่อร่อยนะคะแล้วก็สามารถอาจจะไปทำเป็นธุรกิจเหมือน food truck อย่างเหมือนเชฟคาวในเรื่องเชฟนี้เลยก็ได้นะคะคุณผู้ฟังลองลองทำดูแล้วกันนะคะ ค่ะก็เผลอแป๊บเดียวนะคะเราพูดคุยกันกำลังสนุกเลยนะคะก็เวลาเนี่ยหมดลงแล้วนะคะอ่ะก็ก่อนจบรายการกันไปนะคะขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะจากเว็บ My Best นะคะ in Thailand แล้วก็เว็บนะคะ moneydrug dot com แล้วก็เว็บ เอ่อ Scientech นะคะ เค พี อาร์ ยู เอ ซี ดอท ที เอช แล้วก็ H-Mong ค่ะ in Thailand นั่นเองนะคะที่มีเรื่องราวดีๆนะคะข้อมูลดีๆให้แม่ครัวหัววิทย์รวบรวมมาฝากคุณผู้ฟังกัน สัปดาห์นี้นะคะก็คงต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะคะสวัสดีค่ะ